ผู้ฟังทั้งหลายนะ ในเจ้าวันนี้นะก็ยังออกอากาศนะที่ วัดพระสิงห์นะวรมหาวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนะตะกี้ท่านได้อู้ถึงเรื่องว่าอัน ทุนนิธินะหลวงปู่นะพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ฟูตสิโวนี่ก็ ในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูสุชาติธรรมวุฒินะพร้อมถึง คณะ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะอุบาลีคุณูปมาจารย์บอกว่าเอ๊ะทุนนิธิของเขานี่จะเนี่ยจะได้คือเป็นประโยชน์ในการที่ จะ ทำให้เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนนักเปิดกำหันว่าจ่องธรรมะเป็นทีมของเขาเนี่ย ได้ นำนานาสาระเราเปิดโอกาสคือสังฆะ เพื่อสังคมพระสงฆ์นักพัฒนาต่างๆได้นำประสบการณ์ หรือว่าการทำงานต่างๆมาเล่าสู่ให้คณะสัตยาญาติโยมฟัง เออซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะในช่วงนี้ก็ต้องอินกับ การไอ้ทัวร์บุญ <laughs> ที่ นครเจียงตุง ตึงเมืองนุง เมืองพะยากตาเดือ เมืองยอง เมืองขากเมืองหาง เมืองนุง <laughs> หลายเมืองบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะซึ่งได้ นำคณะครูบาอาจารย์ โดย โดยท่านอาจารย์ไอ้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิสิทธิตวิสิทโธนะ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ พร้อมตึงคณะท่าน รองที่การบดีนะท่านเจ้าคุณพระสุธี วชิระบัณฑิตนะ รองที่การบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ พร้อมตึง คณะทำงานนะไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่าย ตึงหมู่บ้านรักษาศีลห้าวัดประชารัฐสร้างสุขนี่นะ <laughs> ตึงโครงการบัณฑิตพัฒนาที่สูง ครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะคณะผู้บริหารนะ สถานศึกษา พร้อมตึง อย่างไรนะ มูลนิธิโพธิยาลัยมูลนิธิลุ่มน้ำโขงเออ แล้วก็แหมหลายโครงการนะที่ได้ไปร่วมกันโดยเฉพาะบอร์ด พระสอนศีลธรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะก็ได้ปากันไป ติดตามงานนะว่าปีหนึ่งก็จะไปครั้งหนึ่งนะ ภายใต้ของมูลนิธิลุ่มน้ำโขงนะบอกว่าจะเป็นพี่น้องจีนนะพม่า ลาวแล้วก็ประเทศไทยนะ ซึ่งก็ได้เดินทางกลับไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะถึงวันที่สามสิบ นะเดินทางกลับมานะ พอผ่านอัน ในช่วงแต่คืนนี้ก็ได้อู้นะครับ หลวงหลวงพ่อพระมหาจิตการพิปัญโยนะเจ้าคณะอำเภอภูซางนะ ซึ่งก็ อัน เป็นผู้บริหารสถานศึกษาหลวงพ่อพระครูอนุสารปุญญคมนะเจ้าคณะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมตึงพระมหาเถระ ไปประมาณสี่สิบเอ็ดชีวิตรูปคนนะไปก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะแต่พอพระครูโสพลปริยัติ <laughs> เดินทางผ่านด่านแม่สาย ก่อนได้รับ ข่าวบอกว่าโยมป่อเข้าโรงพยาบาลสี่วันแล้วเด้ออีกนะ <laughs> เพราะว่าเอาข้ามไปปุ๊บนี่มันมันบ่มีคลื่นนะบ่มีคลื่นมี บ่เหมือนกับประเทศไทยระบบอินเทอร์เน็ตนั้นก็ค่อนข้างที่จะหมุนติ้ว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 นะ <laughs> จากนั้นก็ตะวานี่ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมโยมป่อ <laughs> แต่ว่านี่อัน คนเฒ่าแปดสิบแปดปีก็ดีใจดีใจที่อัน บอกอันว่าอันได้หันลูกบ่าวเปิดโฆษณาว่าลูกบ่าวเพิ่นอันเป็นด็อกเตอร์เด้ออีนะอันหมู่เตียงพยาบาลมันก็เหลวมาพอ <laughs> เออซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะอันก็ไปก่อน ได้ หันโยมป่อยิ้มแย้มแจ่มใสนะมี มีลูกหลานเอ่ออยู่เฝ้าก็บอกเพิ่นบอกเออดีแล้วได้มีโอกาสซ่อมแซมนะอย่างดีซ่อมเนี่ยซ่อมบางคนบางท่านบางคนนี่ไปโรงพยาบาลอาจจะกลัวหมอเออกลัวหมดกลัวหมอฉะนั้นจะนี้เป็นนั้นเป็นนี่บ่อยากเป็นโรคแต่เขาสู้ความจริงบ่ได้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะอย่างพระครูโสพลนี่ก็ท้อนะใบนัดอ่าอย่างตีอัน พุ่นตั้งแต่เดือนธันวานี่ก็อันถ่ายเป็นเลือดนะเป็นริดสีดวงทวารนะเดี๋ยวนี้ก็กินยามาเกือบสองเดือนนะตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่โหมดปกตินะ ซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะเฮาเนี่ยครูโสพลจะตั้งสโลแกนว่าซ่อมซ่อมได้ยังดีกว่าซ่อมไม่ได้นะฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังเด้อจะไปลืมสุขภาพร่างกายของเฮานั้นโดยเฉพาะ ในช่วงนี้อากาศมันเริ่มเปลี่ยนวันนี้ในเมืองเชียงใหม่เฮาก็สิบเจ็ดองศาในเจ้านี่นะสิบเจ็ดองศาก็อากาศก็คงจะพอ พอดีพองามนะสบายสบายนะ แต่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ไป เชียงตุงบนปัดทอกนะสิบสอง สิบสามองศาอากาศก็เย็นนะเย็น จากนั้นตัวนี้ก็ได้ไป เป็นกำลังใจนะคือโยมป่อเนาะแปดสิบแปดปี <laughs> ก็เพิ่นก็อู้เหมือนกันบอกว่าเอออันบ่ฮู้ว่าป่อจะอยู่ได้เมินสักเท่าใดบ่ฮู้เด้อนี่นะเออพุ่นขออันอย่างบ่มีก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารอย่างเรียบร้อยก่อนนี่นะ พอป่ออ่าพ่อครูโสพลนี่เพิ่นอัน เกิดมาจากนี้ตึงโยมพ่อโยมแม่เด้อเพิ่นได้ขอสร้างวัดนะสร้างวัด ไว้ที่บ้านเกิดนะชื่อว่าวัดอินทปัญญารามนะซึ่งก็มีโยมป่อโยมแม่เนี่ยเป็นเก๊าเป็นประธาน ได้ขอสร้างวัดไว้ในพุทธศาสนานะฉะนั้นก็ สบายใจป่อหนึ่งเนาะว่าจบดีเกิดมานั้นได้ มีชื่อฝากไว้ในแผ่นดินเพราะว่าอันเปิ้นจะว่าอัน วัดเนี่ยคนนั้นคนนี้เจ้า คนนั้นเป็นคนขอสร้างวัด พร้อมถึงคณะศรัทธาญาติโยมหมู่บ้านแล้วก็มีเจ้าอาวาสมีไผ่พองเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังอาจจะมีประวัติไว้นะที่ประวัติแน่ๆนี่ก็คือ เมื่อ เมื่อปีสองพันห้าร้อย หกสิบปลายน้อยๆหนึ่งเอ่อ หกสิบปลายน้อยๆหนึ่งก็ได้รับความเมตตานะจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด อดีตประธาน คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะที่ได้เมตตาไปวางศิลาฤกษ์เปิดป้ายวัดนะแล้วก็ปฐมกฐินฮือนะจากนั้นพระครูโสภณก็เขียนประวัติไว้นะ ซึ่งก็มานึกถึงสมัยที่ นักบุญแห่งล้านนาของเขานะครูบาเจ้าศรีวิชัยไปไหนเพิ่นจะเขียนประวัติไว้ว่าไปที่หันไปที่นี่นะจากนั้นเขาก็บันทึกไว้เพื่อให้ลูกให้หลานอนุชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่า ในมีไผ่เนี่ยใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะจากพระครูโสภณนี่ก็มีละบันทึกไว้เรียบร้อยละนะฉะนั้นแต่ว่านี่ก็ได้ ได้มีโอกาสนั่งไปอู้ไปนะกับโยมป่อนะโยมป่อก็บอกว่าเออ จำไว้เด้อตุ๊นะเมื่อสิ้นป่อสิ้นแม่ ไปแล้วนะพี่น้องก็จะกลายเป็นญาติห่างๆจะฮือมันสนิทสนมเหมือนตอนเป็นละอ่อน เหมือนป่อเหมือนแม่เนี่ยอยู่เนี่ยมันคงเป็นไปได้ยาก ตอนที่บ่มีป่อมีแม่แล้ว พี่น้องนะก็จะค่อยๆห่างกันไปห่างกันไปห่างกันไป ขาดล่มโพล่มไทรแล้ว ต่างคนก็ต่างไป มีชีวิตเป็นของ ตนเอง ในวันนี้นะที่พ่อแม่ยังอยู่เนี่ยลูกทุกคนก็คือดวงใจ ของพ่อของแม่ จะไปผิดจะไปเถียงทะเลาะเบาะแว้งกันเด้อนะนักนิด เบาหน่อย ก็อภัยให้กัน แค่พี่น้องฮักกัน พ่อแม่ก็สุขใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันบ่ใช่ความบังเอิญที่ ได้เกิดมาพบมาเจอกันเนี่ยก็คือฟ้าลิขิตนะชีวิตเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันพ่องนะ คน พี่น้องเหมือนกันคนแปลกหน้า แต่บางคนพี่น้องก็คือของขวัญอันล้ำค่า เกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันเพื่อประคับประคองกันเพื่อ support กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะ ท่าน โชคดีนะที่เฮาท่านทั้งหลายได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนานะ เกิดในผืนแผ่นดินไทย แล้วก็ได้ อยู่ ในสถานการณ์ที่ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ไผไผก็อยากมาประเทศไทยไผไผก็อยากจะเป็นคนไทย นะอย่างนั้น ในปัจจุบันนะพี่น้อง ร่วมโลกนะต่างก็อยากจะมาอยู่ประเทศไทย เพราะเป็นประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุดนะ อย่างวันก่อนนั้นได้มีโอกาส ไป เดินทางไปเมืองนุงเนี่ยโอ้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ระยะต่างนี่ก็บ่ไกล บ่ไกลสักสี่ห้าสิบกิโลเนี่ยห้าหกสิบกิโล แต่ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงโอ้โหนะก็มาอู้กับโยมที่บ้านงามนะ ก็บอกว่า บัดเดี๋ยวนี้ดีถนนดีเป็นว่านะเออแต่เฮาปัวนี่ปัดเท่าอินเฮานั่งนี่แอวจนประคอนบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ก็เลยนัด หมอนวดประจำตัวหมอเอกมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์ตอนเช้ามานวดคือหน่อยเพราะว่าอ่าบ่ายๆนั้นจะไป อ่าเป็นสงฆ์นะในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะที่วัดเชียงโฉมนะเจดีย์ป่อง ตำบลจางเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะก็เวลาวันนี้ก็สิบบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงเก้านาทีสิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะฉะนั้นก็เชิญชวนกันแล้วกันเนาะเชิญชวนพี่น้อง พุทธศาสนิกชนที่ในเมืองเชียงใหม่หรือว่าอำเภอใกล้เคียงมาร่วม ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะที่วัด เชียงโฉมนะเจดีย์ป่อง ตำบลจางเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่นะที่ใกล้ราชภัฏบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะซึ่งการ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนี่ก็บ่บ่ใช่ว่าจะหันได้ง่ายๆเรื่องบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่วัดเชียงโฉมนี่เป็นวัดก่อนละนะสมัยเชียงเชียงใหม่ดั้งเดิมพุ่นนะแต่เป็นวัดล้างไปนะซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี ประธานมูลนิธิ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะ พร้อมถึงคณะสงฆ์นะก็ได้ยกจากวัดล้างนะเป็นวัดที่มีพระสงฆ์องค์เณรจำพรรษานะปัจจุบันนี้ก็เพื่อ จะให้การทำสังฆกรรมนะสมบูรณ์แบบถึงแม้จะเคยเป็นวัดเป็นวา มีการ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต มาแล้วแต่ก็เพื่อ ให้ มีความมั่นคงในการทำสังฆกรรมด้วยความมั่นใจเด้อเนาะเปิ้นก็บอกว่าอันฝัง ลูกนิมิตซ้อนอย่างต่างๆเหล่านี้นะฉะนั้นก็วันนี้ก็เชิญชวนนะบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปร่วมกันเด้อ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายในยุคในปัจจุบันนี้นะหลายท่านหลายคนก็บอกว่าโอ้ พอไปทางหน้าก็หมดหวังพอทางหลังก็บ่เข้าท่านะ บ่ใครมีความสุขนะแต่ถ้าเป็นคนที่ดำเนินชีวิตโดยความบ่ประมาท ก็ก็มักจะมีความสุข ฉะนั้นเนี่ยมีพุทธภาษิตที่ว่าธัมมกาโมภวังโหติธัมมทัสสีปลาภโว แปลว่าผู้ใคร่ธรรม เป็นผู้เจริญ ผู้รังเกียจเดียดฉันธรรมเป็นผู้เสื่อม หมายความว่าคนมีธรรมะ หรือว่าปฏิบัติตามธรรม เป็นผู้มีจิตใจเจริญ ได้ชื่อว่าเจริญโดยธรรม เปิ้นฮ้องว่าทำดีตั้งกายนะตั้งวาจาแล้วก็ใจ แล้วก็เจริญโดยปัญญา หูดีทำดี หูชั่ว เว้นชั่วนะเว้นจากความชั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายการกระทำต่างๆของคนมีธรรมะ มีถูกเป็นส่วนใหญ่ ผิดเป็นส่วนน้อย หรือว่าอาจจะไม่มีเลย มีแต่ความการกุ้งหุ่งเฮือง การแก้ไขนะ <coughs> ปรับปรุงตนเองอยู่สม่ำเสมอเป็นประจำถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เป็นนิสัยของคนที่เจริญแล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีธรรมะ ส่วนบุคคลที่บ่ฮู้จักแก้ไขปรับปรุงตนเองเลย เป็น นิสัยของคนที่ยังบ่เจริญ หรือนะคนบ่ดี เหมือนดังที่เพิ่นฮู้ว่าคนดีชอบแก้ไขนะ คนจังไรชอบแก้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านทั้งหลายนี่โชคดีนะตื่นเช้าขึ้นมานะถึงเวลาเจ็ดโมงนะตั้งไว้เลยนะตั้ง YouTube ตั้ง Facebook นะหรือว่าสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาว เจ็ดโมงทุกวัน นะบ่ต้องไปนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า ที่ไหนมา ถึงที่นอนนะถึงท่านวันนี้วันพักผ่อนนี่นะ <laughs> เอามือถือเข้ามาเปิด YouTube เลยพิมพ์เข้าไปรายการธรรมะรับอรุณนะจังจ้องธรรมะเป็นทีม พบพระครูโสภณปริยัตินะ นำนานาสาระธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถึงที่นอนเลยโดยเฉพาะรายการธรรมะรับอรุณเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะเฮาก็มีเดือนกุมภาพันธ์นี้เนอะนะเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็วันจันทร์นะวันจันทร์นี้ก็จะมีสองลูก ท่านอาจารย์พระมหานุวัฒน์ทิตาเมโทนะแล้วก็หลวงพ่อพระครูสุจินต์นันทกิจเนาะเจ้าคณะอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านพุ่นนะเออ ส่วนวันอังคารพระอาจารย์กฤษณชัยปัญญาวัฒโนนะนี่ก็จะศูนย์ละวือปัญญานะจาก อำเภอฮอด คู่กับท่านอาจารย์พระวินัยธรกล้าธรรมโชติสิโปนี่จากธุดงคสถานท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์โได้ฟังตึงนครสวรรค์ตึงฮอด แล้วก็วันพุธนี่ก็ พระอาจารย์อธิการรณชัยรนัญชโย นี้ก็จาก เจียงดาวนะธรรมวิเชียรนะวัดธรรมวิเชียรอำเภอเจียงดาว แล้วก็ป่นป้ากับหลวงพ่อพระครูวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์ เจ้าคณะอำเภอ อ่าอย่างก็ ปุ่นที่อุตรดิตถ์ปุ่นนะเออบ้านโคกปุ่นนะเออ ที่บ้านโคกปุ่นนั่นนะอืมอุตรดิตถ์ดู แล้วก็วันพฤหัสบดีนี่ก็ท่านอาจารย์พระครูสุชาติธรรมวุฒินะที่เป็น ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ นะพระอุบลีคุณูปมาจารย์ฟูตสิโว อดีตนะ เจ้าวัดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่สนับสนุนจ่องของเฮานี่นะเป็นได้จวนศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะ กู้กับท่านอาจารย์พระครูจันทสรการนี่ก็เป็นนักเทศน์ชื่อดัง เทศมัทธีกากุมารก็อีนะเออมหาจาตินี่นะวัดทุ่งหมื่นน้อยนะ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ของเฮา วันศุกร์นี้ก็แต่คืนนี้ออกมาแต่คืนนี้นะหลวงพ่อพระครูพระมหาจิตการอภิปุญโญ ดีปริญญาธรรม แปดประโยคนะดีกรีมหาบัณฑิตนะ เจ้าคณะอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา กู้กับหลวงพ่อพระครูวรเขตโสภิตนะนี่ก็เปิ้นสุดแดนสยามแม่สายนะรองเจ้าคณะอำเภอแม่สายวัดสันยาว อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันเสาร์นี่ก็จะเป็นท่านอาจารย์พระครูสถิตธรรมวิพัฒน์นะนี่เปิ้นเจ้าคณะอำเภออัน ไอ้เจ้ารองเจ้าคณะตำบล นะที่อันพิชัย เมืองลำปาง กู้กับอันท่านอาจารย์พระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์นะท่านอาจารย์พระมหาดวงจันทร์พุทธสีโล นี่ก็รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ส่วนวันอาทิตย์ก็ท่านอาจารย์พระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์นะเลขานุการ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดผักนาแก้วดอนเต้าสุชาดา นะเมืองลำปาง แล้วก็กูกับท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิสิทธิตวิสิทโธนะผู้อำนวยการสำนักวิชาการ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะซึ่งวันนี้ออกความจริงท่านเตือนจะออกวันนี้แต่ติด อันรู้สึกว่า อ่าไอ้ติดภารกิจศาสนกิจหลังจากที่เดินทางกลับเชียงตุงมานะฉะนั้นก็ ก็เลยบอกว่าอันถวายอาจารย์พระครูโสพลช่วยเป็นธุระเป็นภาระกรรมหนึ่งนะแล้วก็อัน แมลงนี้ก็ไปพบกันนะฉะนั้นก็ในค่ำคืนนี้ก็เช่นเดียวกันบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ยังจะได้อู้ถึงเรื่อง อ่าเมืองเชียงตุงนะซึ่งเป็นเมืองที่น่าไปน่าน่าศึกษา ถ้าเฮาท่านทั้งหลายนะได้มีโอกาสหายใจมาห้าสิบปีนะนึกถึงสมัยที่เกิดเป็นละอ่อนนี่นะปุ่นต้องไปเจียงตุง นะ ซึ่ง โชคดีปีนี้ก่อนได้ ตั้งทริปนี้ ทัวร์นี้บ่ใจเจิงทัวร์เด้อเนาะจัดให้คณะครูบาอาจารย์เขาได้ไปศึกษาดูงาน ได้ไปเมืองนงนะไปไหว้ พระเจ้าอินสารนะพระเจ้าอินสารนี่ได้ไปห่มผ้านะ ห่มผ้าเสร็จก็อธิษฐานนะโดยเฉพาะหลายด้านหลายคนก็บอกว่าวันนี้วันที่หนึ่งวันความหวังแห่ง แห่งชาตินี่นะท่านอาจารย์พระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์นี่นะจากวัด ทุ่งขี้เสือนี่นะปัดเท่านะไปตามเตียน ขอบจักรวาลพ่องอย่างพ่องแล้วก็มีคณะครูบาอาจารย์ ได้ไปร่วม ทำบุญ เพื่อที่จะได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ กับบรรดาลูกพระหลานเณรต่างๆที่เมืองนงนะซึ่ง มีตึงนักกวี กวีอันตรุงยศนะที่ ที่ปะโกอีนะ เป็นพระ นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องการบวชป่าการต้นน้ำลำธารห้วยหนองคลองบึงอย่างต่างๆนี่นะเรื่องสิทธิกลุ่มสิทธิพ่องนะแล้วก็เรื่องการศึกษาอย่างต่างๆเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะไปดูไปเยี่ยมไปเยียนนะแล้วก็ได้ไปห่มผ้า พระธาตุจอมคำหลวงนะครั้งก่อนนั้นนั่นกำลังบูรณะพระครูโสพลไปครั้งก่อนก็ปั้นมีโอกาสขึ้นไป ไปทำความสะอาด ที่ยอดธาตุนะแต่กลับไปครั้งนี้เรียบร้อยนั่งร้านเก็บเรียบร้อยนะก็เลยได้นำผ้าไปห่มธาตุนะห่มธาตุจากที่พระเจ้าอินสารแล้วก็มาที่จอมคำหลวงนะ แล้วก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาอันคุณโยมแต๋วนะคุณโยมแต๋วจากอันปังไห้นะได้ นำต้นกาแฟอาราบิก้านะสิบต้น เอาครูโสพลก็เอาไปปลูกที่เมืองนุงนะแล้วก็อันที่บ้านจอนนะบ้านจอน แล้วก็ที่จอมคำบอกว่าปีหน้านี่จะกลับไปเยี่ยมเด้อนะบอกกันมหาตาลน้อยนะพร้อมถึง สามติ๊บ หลวงหลวงสามติ๊บ ที่ได้มีโอกาสอันไป อันเข้าโครงการนะพระวิปัสสนาจารย์หนเหนือที่วัดพระธาตุศรีจอมทองในในก็อู้ถึง พระวิปัสสนาจารย์และบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายคณะครูบาอาจารย์นะครับที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการอบรมนะครับพระวิปัสสนาจารย์หนเหนืออีกเด้อนะปีนี้ก็วันที่ เจ็ด กัน เจ็ดมิถุนาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็วันถึงวันที่สามพฤศจิกาไอ้ พฤษภาเออแม่นก็สิงหากันยาตุลา แปด นะจากนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนอกจากนั้นก็ยัง วันที่ วันนี้เนาะวันนี้ก็เป็นนั้น ปลูกวัดทสีมาฝังลูกนิมิตนะที่วัดเฉียงโฉมเจดีย์ป่องนะแล้วก็วันที่สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะนี่ก็จะสอบ บาลีสนามหลวงนะครั้งที่สองปลอดยกหนึ่ง สองปทสามปทสี่ปทห้านะปทหนึ่ง สองถึงปทสี่นี่ก็จะสอบภายในจังหวัดส่วนปทห้าจะไปสอบส่วนกลางซึ่งตอนนี้ก็คณะสงฆ์ภาคเจ็ดนะโดยเมตตาของหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนะเจ้าคณะภาคเจ็ดพร้อมตึงคณะสงฆ์สามจังหวัด เชียงใหม่ก็พระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกนะเจ้าคณะจังหวัดลำพูนแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณพระสุมนศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับคณะสงฆ์ก็ได้ร่วมกันจัดการอบรมบาลีก่อนสอบที่วัดดอยสัพพัญญูตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็วันที่สิบห้า สิบหกก็ปอยหลวงนะเสนาสนะวัดหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยนะวรมหาวิหารนะ แล้วก็พุทธหลังจากนั้นก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านั้นก็ พระครูโสพลก็จะเดินทางไปที่อำเภอพานนะไปวัดดอยกูแก้วนะเพื่อที่จะเข้าปริวัติกรรมนะเพื่อในการพัฒนาต่อยอดโครงการพระวิปัสสนาจารย์หนเหนือนะที่วัดดอยกูแก้วก็ซึ่งมีท่านอาจารย์ชุติพลนะวันใดวันหนึ่งเขาก็จะนำมาอู้กันก็จะมีการเข้าปริวัติกรรมก็ตั้งแต่วันที่สาม ไปเป็นต้นไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะฉะนั้นก็ ประชาสัมพันธ์กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนานะฉะนั้นก่อนในเจ้านี้ก็เวลาหมดหมดเวลา เกียงมากนะก็ขอนำรายการธรรมะรับอรุณในเจ้าวันอาทิตย์นี้นะกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วก็วันนี้นะวันนี้ก็ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเรื่องงานอัน ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะโดยกระทรวงวัฒนธรรมก็จะจัดงานแสงสีเสียงนะที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารก็ วันนี้ก็เป็นวันถนนคนเดินด้วยฉะนั้นก็เชิญชวนบรรดา พี่น้องในเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางที่ใกล้เคียงได้เดินทางมา แอวเมืองเชียงใหม่ในช่วงนี้ก็เชิญเด้อนะมาชมแสงสีเสียงที่งานส่งเสริมการท่องเที่ยวนะโดยกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมถึงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพี่น้องประชาชนเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางทางภาคเหนือเขาเนี่ยนะเพื่อที่จะได้ทำให้การท่องเที่ยวนะ ของเขานั้นได้มีความคึกคืนแล้วก็เชิญชวนในค่ำคืนนี้จากนั้นก็นำรายการจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะกินข้าวลำน้ำเหลวอายุวันโนสุขังพระลัง